ชื่ออะไร เค เคครับ
อยู่โรงเรียน
เทพศิรินทร์ครับ
เป็นยังไงกับจตุรมิตรที่ผ่านมา
รู้สึก fail มากเลยครับอยากได้แชมป์คืนมาครับ
และความต่างระหว่างมัธยมกับมหาลัย เราอยู่ปีไหน
ปีหนึ่งครับเฟชชี่
เป็นไงกับการที่ได้ไว้ผมยาวครั้งแรก
ฟินครับ ไม่รู้เลยครับว่าได้ไว้ผมยาวเนี่ยจะหล่อขนาดนี้
คู่ต่างกันยังไงระหว่างมัธยมกับมหาลัย
มหาลัยเนี่ยก็ independent ขึ้นนะครับไว้ผมยาวได้ แต่งหน้าได้ ไปเวทได้บางคาบนะบางคาบบางคาบ
Independent แปลว่าอะไร
Independent ครับ not independent
Independent
Yes
Independent คือ truck ของสเก็ตบอร์ดใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ คืออิสระมากขึ้นครับ
อ๋อ อิสระชาวช่องโปโกโลเขาอยากดูคุณเต้นอีกนำเสนอบทเพลงเลย
Cutting เอิ่ม Bad Boy ของซองฮันบินครับ
โอเค เดี๋ยวพี่ร้องให้ฟัง ขึ้นยังไง Bad Boy
มันเป็นท่อน beat อะดิประเด็นอะจืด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 
โอเค เอ้ยเรา เราเบรกพี่ได้นะ ใครอันนี้ใครเต้นนะอันนี้อันนี้คือ
ซองฮันบินจาก Zero Base One
สองฮันบิง
ใช่
เต้นตึ๊ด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 โอ้โหไอ้ยะวสวพ่นพิษ วันนี้พี่มีโปโกโลมาให้ นี่ครับโปโกโลอ่ะ
บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายจริง